วันนี้ผมจะพามาดู rank 92 ดาวในการที่เกมตามแบบ 3 ทางนะครับ ก็จะมีลุ้นๆให้ตัวหลักมันจะมันๆหน่อยนะครับในการเดินเกม มาดูจังหวะในแต่ละจังหวะนะครับในเกมนี้ ทำอะไรบ้าง ต้นเกมยับขนาดนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ดูจังหวะที่วอลไฮซอยนะครับนำขนาดไหนเพื่อนๆคิดดู flicker เข้ามายิงในป้อม คือจังหวะหาจังหวะสวนเอานะครับ เดี๋ยวจะติดตามด้วยนะคลิปนี้มีการแก้เกมยังไงเคลียร์ creep หาเงินยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปนี้ได้เลยครับผม Hutton ตัวจริงไหมนี่ ปลอม โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้าเจ้าเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่ายีน่านะครับ ซึ่งตัวหลักเนี่ยผมจะเล่นตัวที่ แปลกประหลาดได้ไม่เยอะนะครับ เพราะทุกคนเขาเล่นเก่งกันหมดนะ10ที่นะนี่ก็คือแต่ละตัวนี่ตัว meta หมดเลยนะครับ กับที่เล่นง่าย ได้เราง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เจ้าตัวเรียวไม้กับผมเนี่ยเน้นการเล่นเชิงเอาแล้วกันนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครจังหวะได้ก็ได้ตอดเลือดนะครับ ใครจังหวะเสียหน่อยก็แพ้ไปประมาณนี้เลย มันก็จะเล่นแบบยึกยักยึกยักกันหน่อยนะครับ
เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
แต่เรื่องระยะนี้เขาค่อนข้างไกลเนาะเราก็ จะสามารถ dash กับ creep ได้ แต่ก็ยังโดนแทงอยู่ดีนะครับ โดนแทงแล้วก็เขาจะใช้ skill 1 dash ออก dash ออกนะครับ อันนี้ก็ นั่นแหละต้องวัดเชิงกันเอานะครับในเลน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเลยผมพูดได้ว่าเป็นเรื่องที่ยากนะครับ เขาก็เดินหานะว่ายีน่าไปไหน ส่วนมากก็ในเลนก็ safe safe ไว้ก่อนครับ นาทีครึ่งแบบนี้ลิดิสมาแล้วนะครับ ประมาณนาทีครึ่งให้เพื่อนๆระวังตัวไว้เลย offlane โดนค่อนข้างบ่อยครับ ถ้าสังเกตจากในคลิปผมจะโดนอย่างเงี้ยบ่อยมากเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถามว่าตายไม่ตายครับ
พุ่มไม้ด้วย
<laughs> บางทีก็แหลม โอเค ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ตามสูตรครับ ลากฟ้าออก
An ally has been defeated.
เข้าไปแยกไม่ได้ไม่มี punish เหมือน สายป่า punish เขาแรงนะครับ ก็ด้อมๆมองๆไปแล้วก็ ลากฟ้าให้เพื่อนก่อน แบบนี้ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วเพื่อนเราก็ไม่ได้เอา object ไว้นะครับ เดินมาตรงเลนกลางบ้าง เคลียร์เลยครับ โอ้โหจังหวะเคลียร์แบบนี้ ดีนะตอนที่เราชาร์จตัวเรายังแข็งอยู่นะครับเราได้ด้วย ไปรับเพื่อนนิดนึง รับเพื่อนนิดนึง รับเพื่อนนิดนึงออกก่อนจังหวะนี้ออกจังหวะนี้ต้องออกจังหวะนี้ต้องออก <laughs> โอเคดีว่าสวยงามนะฮะ โอเคกลับมาที่ทำเลนต่อนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูว่าผมทำอะไรบ้างเนาะในเลน มันจะตอดนะครับ มันก็มีจังหวะที่ บางทีเขาใจร้อนอยากเคลียร์นะครับบางทีผมก็ใจร้อนอยากเคลียร์เหมือนกันเขาก็ดักอยู่ก็โดนไปครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ตามที่บอกใคร เสีย skill ก่อนใครเชิงนู่นนี่นั่นก่อนมันก็จะโดนตอดเลือดก่อนเลยครับ ถามว่ารอนานได้ไหมผมก็รอนานไม่ค่อยได้เพราะลินดิสมันจบด้านบนไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่นะครับตอนนี้หายไปจากใน minimap เลย ฮึซับฮึซับฮึซับจังหวะวัดใจจังหวะวัดใจ โอเคปล่อยบนให้อ้อยดันเลนไปเลยครับตอนนี้ผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเกาะและบิวเป็นพวก Broken Spear แล้วก็ลองฮิรุก่อนนะครับ โอเค timing ย้ายไปเลนล่างแล้วนะครับเลนล่างโดนแวนกดดันนะซึ่งอีรินเนี่ย รอของค่อนข้างประมาณนึงเลยกว่าจะมี damage นะครับ แต่เขาก็เป็นแวนก็กดดันป้อมได้ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวต้นเกมตัว late game เนาะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตีครับตีจังหวะนี้เอาป้อมฟรีป้อมฟรีเอาป้อมไปก่อนคนและจังหวะนี้คนและ เรียบร้อยฮะลินดิสเติมได้ทันท่วงทีช่วงเวลา ถือว่าเราได้ป้อมล่างครับเพื่อนย้ายไปป้อมบนก็นั่นแหละมันเป็นตัวของต้นเกมเลยครับมันพูดลำบาก เขาแพ้ก็ไม่แปลกครับผมยืนผมก็แพ้เหมือนกันโดนแวนกับเจ้าตัวของตัวฮีลนะครับ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นบ่อย <laughs> มันจะหยาบหยาบหน่อยโดน combo แบบนี้นะครับ ออยเข้าไปล้วงก็ลำบากอ่ะพูดได้เลยว่าลำบากนะครับ นี่เกมตามอาจจะเป็นเกมตามแล้วตอนนี้จะดูจากทรงนะ เคลียร์คีปกลางครับ ยัดสี่มีเกียวถอยไปก่อนเลยตอนนี้ ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวไม่เงย แล้วมันโคตรโหดครับตอนนี้แวน ว่าต้นเกมเอาอย่างจัดเรียบร้อยครับ2 carry แบบนี้ เดี๋ยวพูดไม่ออกเลยฮะโดน แวน flicker เข้ามายิงเลย เราก็มาดูในฐานะเกมตามกันบ้างนะครับ ไอโซดากอนไปครับ ฝั่งเขาอยู่ Dark Slayer แสดงว่าจะอยู่อาจจะอยู่ประมาณ2หรือ3ตัวนะครับคิดไว้คาดประมาณนี้ อยู่ซ้ายกันเยอะประมาณ4ตัวเดียวมาอยู่ด้านขวาตัวเดียวครับตอนนี้ผมต้อง warp กลับบ้านแล้วเผื่อโดนดักจับนะ แล้วก็อาจจะไปเลนกลางด้วยครับไปช่วยเพื่อน ถ้าไม่มั่นใจก็ warp นะครับแล้วตอนนี้ผมขึ้นไป2เจาะเหมือนเดิม เอาแรงไว้นะครับผมเคยขึ้น2เจาะแบบนี้ ล้วง combo วาวไฮกับตัวฮิวแบบนี้ล่วงนะครับ ไม่ได้ว่ะเพื่อนผมพูดเลยว่าช็อตนี้ ต้องถอยมาก่อน ปา skill 2 slow สำหรับตัว carry ไปก่อนครับ เคลียร์ไปเราประกบดาบแล้วก็เคลียร์เนาะ เดี๋ยวตอนนี้อาจจะขึ้นเป็นเกาะสะท้อนนะครับ
Wave will bring strength and hope to the
ปกติผมจะขึ้นเป็นดิบิเชอร์เนี่ยก็ดิบิเชอร์ลูกรักนะ patch นี้แต่ถ้ารับไม่ไหวในการที่เกมตาม สามารถขึ้นได้นะครับ ในทุกวันนี้ออกของไม่ได้เป็นแบบเฮ้ยเกมนี้ fix เลยยังไงก็ดิบิเชอร์ยังไงก็ของเดิมๆนะครับเราสามารถแก้ item แก้นู่นแก้นี่นะครับ นี่ผมจะเคลียร์ creep อย่างเดียวนะไม่ไหวว่ะ เคลียร์ไปก่อนนะครับ โอ้โหแล้ว poke อย่างแรงด้วยลีน่า อยู่ทุกแพทครับสำหรับสาวคนนี้ สาวจิ้งจอก timing เคลียร์ creep ครับ ลามมากันต่อ เหมือนจะต้องปล่อย ไม่ไหวอะ นี่นี่คือ ความสามารถของตัวฮีโร่ตัวต้นเกมแต่จ๋ามันก็จะโดนแบบนี้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะยื้อได้หรือเปล่า
My members
โหแล้ว2ป้อมไปแล้ว flick เข้าไปดอกหนึ่ง อาด แวน flick ป่ะ สวนได้สวนได้สวนได้เอาไปก่อนใน shutdown ครับ อย่างน้อยต้องเบรกวอลไฮไว้ก่อน เพราะหลังจากที่บู๊กันเสร็จนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงพักสงครามให้เคลียร์ creep แล้วก็ฟาร์มเงินให้ได้เยอะที่สุดนะ ทุกคนก็จะมาออกกันแบบ เคลียร์แต่ละเลนเลยเพื่อรับเงินพร้อมกันนะครับ
I will lead my members towards the light.
อันนี้ต้องบนแหละเพราะว่าเดี๋ยวหมาม่วงจะมาเลยครับแล้วก็ตัวใหญ่เลยเขาปล่อย Dark Slayer มานะครับ ประมาณโอ้โหไม่ เอาเว้ย ได้หนึ่งตัวเพื่อน โอ้โหป้อมแตกไปครับ เนี่ยกูสวน ลิเลน่าจะมาข่วนนะฮะแต่ว่าตัวเราแข็งอยู่ตัวเราค่อนข้างที่จะแข็งเมื่อกี้ข่วนยังไงก็ไม่ตายเนี่ยครับ เอาล่ะนี่คือเกมตามแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ tower เรียกได้ว่าไปหมดแล้วฝั่งเขาแตกเพียงแค่หนึ่งป้อมล่างเท่านั้นที่ผมทำไว้ <laughs> การขับนี่มีเลข5ที่อยู่ตรงน้ำตา อะไรเลข5อยู่ตรงน้ำตา
From pursuing my dreams.
นี่ก็ต้องเป็นจังหวะสวนนะครับ เขาเล่นสุดไปเพื่อจะเอาป้อมก็อาจจะมีจังหวะที่ได้ tower คืนสักหนึ่งป้อมหรือว่า2ป้อมนะครับอาจไม่ถึง barrack หรอกไม่ถึง barrack ไม่ถึง barrack แต่เอาชีวิต ไว้ต่อเมื่อกี้ flicker เข้าไปแล้วสินะ เราเข้าสุดแบบนี้ได้สำหรับวอลไฮเนี่ยครับ แต่ว่าในเรื่องของต้นเกมมันยับไปหน่อยผมก็เลยไม่มีจังหวะที่จะเข้าวอลไฮมันเป็น combo เฮเลนด้วยนะครับคิวตลอดเวลาเมื่อกี้เขาอยู่แบบหลุดเดียวเลยมัน dash เข้าหาฮิโรมาก่อนเลย ยังไงสิ เพื่อนสวนได้ว่ะอย่างนี้สุดรับตาต้า ชิบหายแล้วมันแดดโอ้โหตรงนี้พลาดเลยไม่น่าเข้าเลยแต่ว่าซาต้าสวยแล้วซาต้าสวยแล้ว ตัดไปที่15 นาทีนะครับยื้อกันจนที่15 นาทีนะตรงนี้เรามีโอกาสชนะอยู่เพราะว่าถ้า Dark Slayer หรือว่าเราได้ God Slayer เนี่ย สามารถสวนคืนได้1จังหวะนะครับแล้วแต่ว่าเราจะขึ้นได้ไหมนะตรงนี้ โอ้โห เข้ามาสะบัดเลยเว้ยตรงนี้ก็
Even I have things I'm not good at.
ไม่มีแท้งธรรมชาติมีวันเดอร์ที่แบบวันเดอร์ก็เป็นคอยขัดจังหวะให้นะครับ วันเดอร์โรมี่ก็ถือว่าแรงแล้วก็ดีทำจังหวะได้ดีนะครับ แต่ว่าจะเอาหน้าเข้าไปเช็คก็ต้องเสียในเรื่องของเลือดนะครับ เข้า3 4สวยวันเดอร์จะเข้าต่อ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทีนี้ถอยก่อน อีริน กลัวเพื่อน โอเค คือถ้าเพื่อนทำได้หรือว่า โรมมิ่งชงให้แล้วนะครับเมื่อกี้วันเดอร์ผมต้องให้เครดิตวันเดอร์ stun 4ไม่4ก็5ตัวนะครับถ้าดูให้ผมก็รีบเข้าเลยนะครับ ต้องเอาว่ะตรงนี้ไม่เอาก็แพ้ผมพูดเลย ต้องกล้าเล่นครับ คราวนี้มันจะมีจุด บางๆอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้ครับมันจะมีจุดที่ กล้าเล่นกับโยน มันจะต่างกันอยู่ไม่มากนะครับ ก็ลองดูลองเล่นกันดูครับ
I will lead my members towards the light.
แต่ด้วย เรื่องส่วนตัวบางทีเราอาจจะคิดว่า
It's my wish and duty.
เข้าได้นะบางคนก็อาจจะบอกเอ้ยตรงนี้อย่าเข้าดีกว่ามันก็แล้วแต่ความคิดนะ พลาดไปก็โดนด่าแต่ถ้าได้ก็เพื่อนก็เฮ้ยยินดีด้วย โอเคประมาณนี้นะครับตอนนี้เราก็ ออกก่อนสะท้อนมา1หน่อแล้วก็ดาบแดงนะครับสุดท้ายก็ชิ้นสุดท้ายก่อเกิดแล้วจะเกมตามแบบนี้มันต้องก่อเกิดนะครับ จังหวะขึ้นแล้วเพื่อนสตาร์ทให้ดึงให้แบบนี้ครับ ป้อมก่อนป้อมก่อน เคลียร์คลิปไป ลินดิสหนีครับ เข้าเรียมาต่อ ตีล่วง เฮ้ยเอานึกว่าฝั่งตรงข้ามเพื่อนแทงอยู่ตีหน่อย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  แบบนี้นะครับจังหวะสวน ม้วนเดียวจบ โอเคโอเค ในแรงของผมที่ตัวหลักนะเพื่อนๆจะได้ดูทั้ง เกมตามนะครับดูมาน่าจะประมาณ2วันแล้วที่เกมตามเลยป้อมแตก3ทางนะครับมันก็จะมีในส่วนของ รับเลนการเคลียร์ wave การหาเงินเพื่อสวนฝั่งตรงข้ามนะครับบางทีเกมตามไม่ได้แพ้เสมอไปอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับผมเกม RoV ก็เป็นแบบนี้หรือว่าเกม MOBA ทั้งหลายที่ผมเล่นมามันเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนจะแพ้แต่อย่าเพิ่งยอมมันสามารถพลิกได้ตลอดเวลานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม โคตรเดือดเลย